มุมข้างๆไม่เคยได้ใช่ไหม ได้แต่ข้างหน้า
เอาไปอยู่กันอยู่ข้าง
มันอะไรเดี๋ยวนะ
ต้องสลับกัน
กล้องใครไม่รู้ยาวมากหน้าเขายาวเขาแห้งคอยว่าเป็นปีมัน
อ๋อ น่าจะเป็น
เป็นเลนส์วายไหม
น่าจะใช่น่าจะเป็นของก๊อฟนี่แหละ
เนี่ยเห็นข้างๆไหมมันสวยไหมหรือยังไง
กลางครึ่งกลางครึ่ง
น่าจะเป็นของก๊อฟ
ไม่มีคนว่าอย่างนั้นเหมือนหน้าพ่อค้าดูเปลี่ยนไปนะ
อุ้ยรูปนี้ยังหล่ออะ
มันฉีดโบท็อกเยอะเกินไปหรือเปล่าหน้าเหมือนปลาหลดปะท่าน
ปลาโลมันหน้าแหลมเหรอ
ใช่ใช่อย่างที่บอกครับ นี่พ่อโจเวลาถ่ายรูปเนี่ยมันก็จะแบบมีความโป๊กๆอะเนาะ
ไม่เขาจะถ่ายไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นเขาจะถ่ายใกล้แต่ผมจะ
แต่เขาชอบนะแบบนั้นเขา
อ่า
เขาจะชอบใช่ไหมคนใกล้
ชอบ อะไรที่แบบใช่ใช่
ธรรมชาติเลี้ยวเลี้ยว
เดียวๆนะครับ
อ่า
ไม่ต้องแต่งแอป
ไม่ต้องแต่งไม่ต้องแต่ง
คนจะชอบ
ๆเดี๋ยวจับไปคลิปหนึ่งอ่ะ
ใช่ไหม ไม่ใส่ผักกระเฉดไม่กระถินใส่ไหม โอเคอันนี้ผักกระเฉดน้ำนะ
สั่งได้นะครับ
เขียนไม่ใส่
ไม่ใส่ไม่ใส่ ผักกระเฉดน้ำเนาะนะครับ
ผักกระเฉดน้ำ
รองเท้าก็หลุดนะนี่เดี๋ยวพ่อค้าใส่รองเท้า ผักกระเฉดน้ำไม่เอานะ รองเท้าก็หลุดโอ้ยหนอ ตำปลาไม่ใช่ผักกระเฉดน้ำเด้อ เนี่ยส้มตำก็ตำอยู่นะตำจนเละกว่านี้ก็ไม่ได้นะนี่มันเละ ตำพริกทุกครกหั่นมะเขือใหม่ๆมะนาวใหม่ๆเลยนะครับตำ นี่ไปพี่ดิวหรือเปล่านะครับ
พี่ดิว แต่ตัวจริงหล่อมาก
พอเจอเราอะไรรู้ไหมอย่างแรกขอเงินหน่อยค่ะตลอดเลยขอเงินจากก้องศรัณย์ทั้งๆที่ไม่ใช่คุณดิวเข้าใจไหมด้วยความที่แกเป็นคนที่มี
อืม อ๋อ
ใจ
เงินแล้วก็ใจดีแจกอะไรเงี้ย
เออ
จนแบบว่ามองภาพเราเป็นคุณดิวแล้วธีรพัฒน์แล้ว
อ๋อ
อันนั้นเขารวยแล้วค่ะตอนนี้คือจนค่ะคนนี้คนจนอยู่ก็
คนนี้เป็นก๊อปปี้โชว์
ใช่ใช่ไปไหนก็มาพี่ดิวหรือเปล่านู่นนี่นั่นหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
อ๋อพี่ดิว พี่ดิวนี่โหเท่มาก
เป็นนักร้องเหรอ
แต่ว่า
ฮะ
ก็
เป็นนักร้องเหรอ
เป็น
ไม่เป็นเด็กไอดอลเขาขายผลิต
เป็นนายแบบขายกางเกงในก่อนแรกๆอ่ะแล้วก็มาขายน้ำหอม
อ๋อ อ๋อ
ใช่จากเมืองนอกอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อ๋อ
นำเข้า
นำเข้า ดิวธีรพัฒน์เนาะนะครับ ก้องศรัณย์ก็ไปตำงานบวชแก
อ๋อ
ขายส้มตำเสร็จเที่ยงคืนขับรถดิ่งไป101เลยนะคืนนั้น
บ้านก็อยู่ร้อยเอ็ด
ใช่ใช่ ไปตำโดยเฉพาะเลยตำส้มตำที่งานบวชของพี่ดิวนะ
อืม
รู้จักแต่ไม่สนิทกันนะครับรู้จัก หลายปีแล้ว2 ปีแล้ว
เออคนชอบกินก็ฝั่งนี้ อ๋อ
ชอบที่แกช่วยเหลือคนก็เลยไป ใครจะเป็นบ้าตำเหนื่อยมากๆแล้วยก ปลาลงปลาร้าไปนะไปงานบวชแก
อืม
ถึงตีนู่นตีสองตีสี่ตีสี่ตีห้าเลยนะเหนื่อยมาก
อืม
ตำเสร็จแล้วก็กลับมาตำส้มตำอีกถ้าไม่ปลื้มถ้าไม่ชอบแกจริงๆอ่ะไม่ไปเพราะว่าแกช่วยคนไง
อืม ครับ
ก้องก็เลยแบบไปร่วมงานบุญงานบวชดีกว่าไง ชอบแกช่วยคน จนประสบความสำเร็จนะเนาะแต่ว่าก็ดราม่าก็เยอะเหมือนกันนะครับทุกคนก็มีดราม่าแหละ
ครับ
บักเขือเครือ บักเขือเครือคืออย่างบักเขือคืนนะครับ
เกลือเหลือง
มะเขือเหลืองใช่
ไม่มีด้วยเหรอไม่เห็นมีนี่
จริงๆอะลูกค้าอยากกินเนี่ยต้องหามาให้อีกแล้ว
หาดีกว่า
ใช่
เพราะส้มตำสีสวยขึ้นเยอะจริงมันมีสีสันหลากสี
<laughs> พ่อค้าอยากกินไดโนเสาร์ก็มีนะ
<laughs>
เดี๋ยวจะไปเอาปูนปลาสเตอร์อยู่ที่ขอนแก่นมาให้นะคะตรงที่ตั้งข้างๆ
ภูเวียง ภูเวียงภูเวียง
<laughs> ตรงที่ตั้งข้างๆถนนหนทางเนาะนะครับตรงเขาสวนกวางน่ะตัวใหญ่มาก
เออ
อยากกินไดโนเสาร์ว่างั้นเดี๋ยวก็ต้องหา
อยู่ภูเวียง ตรงทางแยกอ่ะ
แยกขอนแก่นก็มี
มีคิวอีกไหมหนึ่งคิวนะครับได้เลย เรียบร้อยนะขอบคุณนะ
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
dip ครีมชิมครีมจุ่มนมหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม dip นมนะโอเค ได้ <laughs> dip milk dip milk dip นม dip นม
โอ้โหพริกนัว
นี่มันต้องสะใจนะครับความสะใจนี่ความโมโหนี่ร้อนแรงเหมือนทะเลเลยค่ะนะครับ
ๆอ่า
ความหลากหลายบนท้องทะเลนะครับสีม่วงสีเหลืองสีแดงเนี่ยสีส้มเนี่ยทะเลเดือดเดือดอะไรนะครับความโมโหบางทีศูนย์บางที่ศูนย์เนี่ย
อืม
อวตารทั้งหลายนี่กูตำป๊ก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 กูเนี่ยนะครับนี่แหละมันเป็นความร้อนแรงของทะเลเดือด
อืม
แมนแล้ว
เราโห
<laughs> กินทางปากลำบากตูดค่ะสนอง
เอาสากตีหัวรถ
<laughs>
มันร้อนแรง
ร้อนแรงใช่ตอบโจทย์นะครับ บางทีโมโหนี่โอ้เมนูนี้กูสะใจใส่พริกสาดเข้าไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยความร้อนแรงความโมโหค่ะสนอง